ในประวัติศาสตร์มันจะมีบางช่วงเวลาครับ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเลย ไม่ใช่แค่การค่อยๆ เปลี่ยนนะครับ แต่มันคือการหักมุมแบบฉับพลัน เป็นจุดที่เส้นทางสู่อนาคตไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียวอีกต่อไป แต่กลับแตกแขนงออกไปเป็นร้อยเป็นพันทาง เรากำลังอยู่ในช่วงเวลานั้นแหละครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการแยกทางครั้งยิ่งใหญ่ วันที่ สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้มันอาจจะดูเหมือนวันธรรมดาวันหนึ่ง แต่เชื่อเถอะครับว่าวันวันนี้อาจจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยก็ได้ ในฐานะจุดสิ้นสุดของยุคสมัยหนึ่ง และเป็นจุดเริ่มต้นของอีกยุคสมัยหนึ่งไปเลย คือตลอดทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเทคโนโลยีมันก็เหมือนกับถนนซูเปอร์ไฮเวย์เส้นใหญ่ ๆ เส้นเดียวเลย ทุกคนวิ่งไปทางเดียวกันหมด สร้าง AI ให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สร้างหุ่นยนต์ให้คล้ายกันมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ถนนเส้นนั้นมันมาถึงทางแยกแล้วครับ ยุคแห่งความเหมือนกำลังจะจบลง และเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคแห่งความแตกต่าง ที่เส้นทางสู่ความก้าวหน้าได้มีไม่แค่หนึ่งเดียว แต่กลับแตกแขนงออกไปนับไม่ถ้วน แต่ละเส้นทางก็มีปรัชญาและเป้าหมายของตัวเอง และทางแยกแรกที่ว่าเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยมันเกิดขึ้นในใจกลางของเทคโนโลยีเลยครับ ก็คือในตัวสมองของมัน หรือก็คือปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง ที่ที่เราจะได้เห็นการเลือกระหว่างพลังมหาศาลกับความฉลาดที่แท้จริง คือที่ผ่านมาเนี่ยแนวคิดหลักๆ มันคือการสร้าง AI แบบใช้แรงเข้าสู้ครับ หรือที่เรียกว่าโมเดลแบบหนาแน่น คิดง่ายๆว่ายิ่งใหญ่ ยิ่งเยอะ ยิ่งดี แต่ตอนนี้มันมีอีกทางเลือกหนึ่งโผล่ขึ้นมา นั่นคือ AI ที่ฉลาดล้ำ หรือโมเดลแบบเบาบาง ที่ไม่ได้เน้นขนาด แต่เน้นประสิทธิภาพ เน้นความสง่างามในการแก้ปัญหา มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแล้วนะ แต่มันเป็นคำถามเชิงปรัชญาเลยว่า เราจะสร้างสติปัญญาขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ โอเค ลองนึกภาพตามกันนะครับ AI แบบเก่าเนี่ยมันใช้สิ่งที่เรียกว่า dense attention พูดง่ายๆก็เหมือนเราอยู่ในห้องประชุมที่โคตรจะวุ่นวาย ทุกคนต้องฟังทุกคนพูด ตลอดเวลา ถามว่ามันทรงพลังไหม ก็ใช่ครับ แต่มันเปลืองพลังงานแบบสุดๆ ไปเลย ต้นทุนการประมวลผลมันพุ่งแบบก้าวกระโดดเลยครับ ทางเทคนิคเขาเรียก O of n square แปลง่ายๆก็คือ ถ้าข้อมูลเยอะขึ้น สอง เท่า พลังที่ต้องใช้เนี่ยเพิ่มขึ้น สี่ เท่า โอ้โห นี่เลยครับ คอขวดตัวเป้งๆเลย ที่ทำให้ AI มันไปต่อได้ยาก แต่แล้ว DeepSeek ก็เข้ามาเปลี่ยนเกมครับ โดยสิ่งที่เรียกว่า Sparse Attention แทนที่จะต้องฟังทุกคนในห้องประชุม คราวนี้ AI มันเรียนรู้ที่จะเลือกฟังครับ สนใจเฉพาะคนที่พูดเรื่องที่สำคัญจริง ๆ ก็เหมือนสมองคนเรานี่แหละครับ ที่กรองเสียงรบกวนออกไป แล้วโฟกัสเฉพาะเรื่องที่ต้องสนใจ แค่นี้แหละครับ ต้นทุนการประมวลผลลดลงแบบฮวบฮาบเลยทำให้ AI มันคิดเรื่องซับซ้อนยาวๆ ได้โดยไม่ต้องกินไฟมหาศาลอีกต่อไป นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนจากการใช้แรงมาเป็นใช้สมองของจริง เอาล่ะ การแยกขั้วที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในโลกของ เอ ไอ นะครับ มันกำลังลามมาถึงโลกของเงินด้วย โลกแห่งการเงินและมูลค่า ซึ่งก็กลายเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิที่น่าจับตามองมาก แล้วในสนามรบนี้คำถามที่ใหญ่ที่สุดก็คือ เราจะเชื่อใจใคร เราจะฝากอนาคตทางการเงินของเราไว้กับอะไร ระหว่างองค์กรใหญ่ ๆ ที่เราคุ้นเคย กับโค้ดคอมพิวเตอร์ที่เปิดให้ทุกคนตรวจสอบได้ ทางเลือกแรกก็คือทางของสถาบันการเงินครับ กลุ่มธนาคารยักษ์ใหญ่ในยุโรปเนี่ยเขารวมตัวกันในชื่อ Qivalis Consortium เป้าหมายก็คือสร้างเงินยูโรดิจิตอลที่ควบคุมโดยธนาคารเองเลย พูดง่ายๆคือเอาโครงสร้างอำนาจแบบเดิมๆ มาใส่ในโลกดิจิตอล นี่คือทางของคนที่เชื่อในสถาบัน เชื่อในกฎระเบียบ เชื่อในองค์กรขนาดใหญ่ แต่อีกทางหนึ่งโอ้โห มันคนละเรื่องเลยครับ การอัปเกรด Fusaka ของ Ethereum เนี่ย คือการวางความเชื่อใจทั้งหมดไว้ที่โค้ดที่ทุกคนเห็นได้ ด้วยเทคโนโลยีอย่าง PeerDAS ซึ่งเป็นวิธีแชร์ข้อมูลที่ฉลาดมากๆ มันทำให้ทั้งเครือข่ายทำงานได้เร็วขึ้นเยอะ ลดภาระของคอมพิวเตอร์แต่ละตัวลงไปตั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมยังทำธุรกรรมได้เยอะขึ้นอีก นี่คือความพยายามที่จะสร้างระบบการเงินที่เปิดกว้าง โปร่งใส และไม่ต้องพึ่งใครคนใดคนหนึ่งเป็นศูนย์กลาง โอเค จากโลกของความคิดของ เอ ไอ ไปสู่โลกของเงิน คราวนี้เราจะกลับมาสู่โลกที่เราจับต้องได้จริง ๆ กันบ้างครับ มาดูกันว่าการแยกขั้วครั้งใหญ่นี้ มันกำลังสร้างอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาในโลกกายภาพของเรา มีคนเคยกล่าวไว้ครับว่า คอขวดต่อไปที่ต้องปลดล็อก ไม่ใช่การมองเห็น ไม่ใช่การคิด แต่คือการรู้สึก นี่แหละครับหัวใจของ Physical เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ในโลกกายภาพ คือการที่หุ่นยนต์จะต้องเรียนรู้ที่จะสัมผัสโลกให้ได้ ลองดูเจ้าตัวนี้สิครับ หุ่นยนต์เคลิโด แปดจุดศูนย์ จากคาวาซากิ ลืมภาพหุ่นยนต์บอบบางในห้องแลบไปได้เลย เพราะตัวนี้มันถูกสร้างมาให้ถึก ให้ทนรับน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็พร้อมลุยในพื้นที่ภัยพิบัติเลย นี่คือการเปลี่ยนผ่านของจริง จากหุ่นโชว์ไปสู่หุ่นที่ใช้งานได้จริงในโลกที่มันโหดร้าย แต่แค่ถึกอย่างเดียวมันไม่พอใช่ไหมครับ หุ่นยนต์มันต้องมีความละเอียดอ่อนด้วย และนี่คือสิ่งที่ Paxini Tech กำลังทำอยู่ พวกเขากำลังแก้ปัญหาหุ่นยนต์มือด้านครับ ด้วยผิวหนังสัมผัสแบบแม่เหล็ก ที่ทำให้หุ่นยนต์มันรู้สึกได้ถึงพื้นผิว แรงกด หรือแม้กระทั่งของที่กำลังจะหลุดมือได้เหมือนคนเราเลย นี่แหละครับกุญแจสำคัญที่จะทำให้หุ่นยนต์ทำงานที่ต้องใช้ความประณีตได้ และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีพลังงาน และนี่คือตัวเลขที่จะเปลี่ยนโลกครับ หกร้อย วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม นี่คือความหนาแน่นของพลังงานที่ชารีทำได้ในแบตเตอรี่ Solid-State รุ่นใหม่ของเขา ตัวเลขนี้อาจจะฟังดูเทคนิคจ๋าไปหน่อย แต่เชื่อผมเถอะผลกระทบของมันเนี่ยมหาศาล แล้ว หกร้อย วัตต์ per กิโลกรัมมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าความเป็นไปได้ที่จะเดินทางได้ไกลถึง พันสามร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จแค่ครั้งเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ ขับรถจากกรุงเทพไปถึงเชียงราย โดยไม่ต้องแวะชาร์จเลยสักครั้ง นี่มันไม่ใช่แค่การพัฒนาทีละนิดทีละหน่อยแล้วนะครับ แต่มันคือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าทุกอย่างที่ใช้ไฟฟ้าเลย โอเค เราเห็นการแยกทางกันทั้งในเรื่อง สมอง เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องกายภาพ แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ อะไรล่ะ ที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ อะไรที่ผลักดันให้ทุกอย่างต้องแยกทางกันคำตอบอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ มันคือกฎข้อใหม่ที่ว่า ความขาดแคลน บีบให้เราเป็นอัจฉริยะ ลองดูภาพนี้สิครับ นี่คือคอขวดที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้เลย ด้านหนึ่งคือความต้องการหน่วยความจำ เอช บี เอ็ม สาม อี สำหรับ AI ที่พุ่งสูงปรี๊ด แต่อีกด้านคือของที่มีให้ซึ่งมันน้อยนิดมาก แถมถูกจองหมดเกลี้ยงไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้ว นี่แหละครับ โลกเรากำลังชนเข้ากับกำแพงของขีดจำกัดทางกายภาพของจริง และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ความขาดแคลนนี้มันไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือตัวเร่งชั้นดี เพราะเมื่อเราไม่สามารถใช้แรงเข้าสู้เหมือนเดิมได้อีกต่อไป ขีดจำกัดทางกายภาพพวกนี้แหละครับ ที่กำลังบังคับให้ทุกคนต้องเปลี่ยน ต้องหันไปหาการออกแบบที่ฉลาดขึ้น ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น พูดง่ายๆคือ ความขาดแคลนมันกำลังบีบให้เราต้องฉลาดขึ้นนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็พาเรากลับมาสู่จุดเริ่มต้น ในยุคแห่งการแยกทางครั้งใหญ่นี้ ที่มีเส้นทางมากมายให้เลือกเดิน ไม่ว่าจะเป็น AI ที่ฉลาดล้ำ ระบบการเงินที่ไร้ศูนย์กลาง หรือหุ่นยนต์ที่รู้สึกได้ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะเราถูกบังคับให้ต้องฉลาดขึ้น ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด จึงไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีจะพาเราไปทางไหน แต่คือในโลกที่มีทางเลือกมากมายขนาดนี้ เราจะเลือกเส้นทางไหน เพื่อสร้างอนาคตของเรากัน